เรามาดูในส่วนของ verb หรือคำกริยากันเลยค่ะ เป็นคำหรือกลุ่มคำบอกแสดงอาการ การกระทำของคำนามหรือสรรพนาม และจำไว้เลยนะคะ ทุกประโยคต้องมีกริยาอย่างน้อยหนึ่งคำ ถ้าประโยคไหนไม่มีเลยแสดงว่าเป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ ชนิดแรก transitive verb สกรรมกริยาต้องมีกรรมมารองรับเท่านั้นนะคะ สกรรมกริยาขาดกรรมไม่ได้ เช่น love she loves her dog. Teach the teacher teaches English grammar. Build the construction workers built a new bridge. ซึ่งคำคำกริยานี้จะมีกรรมมาต่อหลังนะคะ ต่อมา transitive verb อกรรมกริยา ซึ่งมันจะตรงข้ามกับด้านบนเลยนั่นก็คือ ไม่ต้องมีกรรมมารองรับสมบูรณ์ได้ด้วยตัวของมันเอง ตัวอย่างเช่น run they run every morning. Sleep the baby sleep peacefully. Arrive the train arrives at ten o'clock. Walk they walk to school every day. ต่อมาค่ะ action verb หรือกริยาบอกการกระทำ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า dynamic verb แสดงอาการการกระทำมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ในส่วนนี้เราสามารถมองออกได้เลยค่ะว่า คนนี้ทำอะไร คนนั้นทำอะไรอยู่ มองได้ด้วยตาเปล่าเห็นเลย และต่อมา stative verb ไม่แสดงอาการกระทำหรือเคลื่อนไหว เป็นการแสดงภาวะ แบ่งออกเป็น ห้า ประเภท อันแรกนะคะ กริยาแสดงการรับรู้ perception verb แสดงถึงการใช้ประสาทสัมผัส เช่น เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส hear see smell taste feel อันที่สองกริยาแสดงสภาวะความคิด mental state verbs แสดงถึงความคิด ความเชื่อ ความทรงจำ ความเข้าใจ believe เชื่อ know รู้ recognize จำได้ think คิด doubt สงสัย และต่อมาชนิดที่ สาม ความเป็นเจ้าของ possession verbs แสดงความแสดงความเป็นเจ้าของถึงสิ่งต่างๆ ค่ะ เช่น belong it belongs to me มันเป็นของฉัน I own this pen owned ฉันเป็นเจ้าของของปากกา have ฉันมี ต่อมา emotion verbs แสดงอารมณ์ความรู้สึก love like hate I hate you ฉันเกลียดคุณ wish prefer fear และชนิดที่ ห้า นะคะ กริยาการแสดงการวัดหรือการประเมินค่า measurement verb แสดงถึงการวัด วัดตัวเลขต่างๆ ประเมินค่าตัวเลขต่างๆ เช่น weigh ชั่งน้ำหนัก cost measure contain equal มาดู helping verb กันบ้างนะคะ Helping verb หรือ auxiliary verb เป็นกริยาช่วยไม่มีความหมายในตัวเอง แต่ทำหน้าที่ช่วยเติมเต็มค่ะ ชนิดแรกของ helping verb คือ verb to be บอกประธานสภาวะหรือสถานะ เช่น is, am, are, was, were, be, being, been ซึ่งตัวนี้ก็คือ verb to be ต่อมา verb to have บอกการครอบครอง เช่น have, has, had verb to do สร้างประโยคคำถามปฏิเสธ หรือเน้นในประโยคสนทนา เช่น do, does, did, do not, doesn't, did not และตัวสุดท้ายนะคะ modal auxiliaries บอกความเป็นไปได้ความจำเป็น มีดังนี้ค่ะ มาดูตัวอย่างของ verb to be กันนะคะ They are going to the beach tomorrow เห็นไหมคะว่าจะมีกริยาสองตัวคือ are กับ going อันนี้คือกริยาหลัก และนี่คือกริยาช่วยค่ะ are จะเป็นกริยาช่วย He has been studying all day. Has studying has been studying. We were surprised by the news. มี surprised เป็นกริยาหลักและกริยาช่วยนั่นก็คือ were ต่อมา verb to have. They had already left by the time we arrived. Had แล้วก็ left ตัวนี้ก็จะเป็นกริยาอะไรคะ กริยาช่วย ต่อมา she has already finished her homework. มี has แล้วก็ finished เหมือนเดิมค่ะ กริยาช่วย กริยาหลัก I had eaten a sandwich before I went to the school. Had eaten had กริยาช่วย eaten กริยาหลัก Verb to do. Do you like chocolate? Do แล้วก็มี like do ก็จะเป็นกริยาช่วยค่ะ ต่อมา she does not understand the instructions. Does not เป็นกริยาช่วยและ understand เป็นกริยาหลัก Did they finish their homework? Did แล้วก็ finish ช่วยหลัก และ modal auxiliaries will would แปลว่าจะ shall should แปลว่าจะเหมือนกันค่ะ ส่วน should ก็จะแปลว่าควรจะ can could สามารถ may might อาจจะ must I can speak English. Can แล้วก็ speak ช่วยและหลัก Ought to go to the prison ช่วยและก็หลัก Would like to travel. Would like travel ช่วยหลัก Will go to the gym tomorrow. Will เป็นอะไรคะกริกริยาช่วยและ go กริยาหลัก ต่อมา You should eat more vegetables. ช่วยและก็หลัก และสุดท้ายค่ะ He must finish his project by Friday. ช่วยและหลักนั่นเองค่ะ